ร้านแรกที่มาเปิดในตลาดมีนบุรีคือร้านนี้
สามสิบหกปีแล้วค่ะ เป็นร้านแรกของมินเลย
ตั้งแต่ยังเป็นเพิงอยู่
ใช่ค่ะ เป็น
<laughs> แต่ก่อนตลาดมีนมีแค่ห้าหกร้าน ขายแพ็คเท่าไหร่อะพี่ โอ้อันนี้หาดูยากแล้ว ตำนานของตลาดมีนนะ ก็คือร้านนี้เลยเฮ้ยยังมีแผ่นเพย์สองขายอยู่เลยทุกคนดูดิ เพย์สองนี่เท่าไหร่อะครับ อันนั้นเป็นฮาโลป่ะครับ ฮาโลทุกคน คิดถึงสมัยก่อนเลยทุกคนเนี่ย โอ้โห อ๋อตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ขายมานานยังฮะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดปีเหรอพวงมาลงพวงมาลัยเพียบเลยวะก็มีอุปกรณ์แต่งรถเหมือนเดินหนองมนเลยทุกคนนะครับ
ฝั่งนี้เขาเรียกคลองถมฝั่งนี้เขาเรียกวรจักร
มาแนวบ้านหม้อแล้วทุกคนมีทุกรุ่นเลยมั้งเนี่ยขายพวกกีตงกีตาร์ อันนี้เป็นแนว อาร์ ซี ป่ะรีโมทมีทุกแบบเลยเหมือนจูงมือพาทุกคนมาเดินตลาดนะ เรามาอยู่ย่านมีนบุรีอันนี้เป็นย่านที่เป็นท่ารถของใครหลายๆคนวันนี้ผมมาทำธุระแถวนี้พอดีก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศช่วงวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ก็ผู้คนเดินพลุกพล่านนะแต่ก่อนผมมีความผูกพันกับตลาดนี้มากตลาดมีนบุรีเพราะว่ามาเรียนอยู่แถวหนองจอกนะครับอยากให้ชมบริเวณรอบๆมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะเคยเป็นร้านขายเกมอ่ะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นร้านเบเกอรี่ไปแล้วมั้งซาสกิอะไรอย่างเงี้ยมั้ยอันนี้เป็นร้านขายของเล่นแล้วก็ร้านขายกระโปรงกระเป๋าคือตอนนั้นเรามาเนี่ยร้านรวงต่างๆเนี่ยปิดไปหมดแล้วเพราะว่าเรามาเย็นเลยแต่ตอนนี้คือร้านเปิดปกติคนเดินเพียบเลยมีแผ่นเพย์ด้วยว่ะ แผ่นเพย์สองเฮ้ยยังมีแผ่นเพย์สองขายอยู่เลยทุกคนดูดิเห็นไหม เฮ้ยเจ๋งว่ะ ของลงของเล่นเพียบ กล่องจุ่ม สวัสดีครับ กล่องจุ่มเพียบเลย แต่ก่อนตรงนี้ขายเกมป่ะพี่ ใช่ใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นขายกล่องจุ่มแล้วครับยังมีเกมขายอยู่เลยเพย์สองนี่เท่าไหร่ครับ สองพันเก้าร้อย มีเกมขายด้วยนี่ไง เพย์สอง สองพันเก้า แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นขายกล่องจุ่มนะครับเพื่อความอยู่รอดมีแผ่น เพย์ ทู นะครับยังนิยมเล่นกันอยู่นะทุกคน เพย์ ทู นี่วินนิ่งก็ยังเล่นกันอยู่นะมี mod มาเรื่อยๆร้านนั่งกินเพียบจะเป็นล็อกๆอ่ะทุกคนนะครับแต่ละล็อกวันนี้คือเหมือนมาเดิน feel แบบคล้ายๆจตุจักรอ่ะทุกคนแต่ว่าเป็นตลาดใหญ่ย่านมีนบุรีนะครับของกินก็เยอะมากๆเวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงกับอีกสิบแปดนาทีนะครับที่จอดรถหาโคตรยากเลยเดินดูบรรยากาศไปก่อนนะของลงของเล่นเนี่ยขายเพียบ ชุดต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซ้ายมือจะเป็นของเล่นนะ เนี่ยเบเบด เนี่ยเบเบด ไดโนเสาร์นี่เด็กๆชอบเนี่ยฮิตกันน่าดูนะฮะก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตลาดมีนบุรีโอ้โหมีขายตัวเบ้อเริ่มเลยวะงานปีสองพันยี่สิบแปดด้วยงานแห่งอนาคต <laughs> ขายเพียบเลยอะเป็นร้านขายของเล่นแบบว่าใหญ่เลยอะร้านเนี้ยฮูลาฮูปก็ยังคงขายอยู่นะ แล้วมีหน้ากากผี นี่มีตุ๊กกงตุ๊กแกนะโซนคลองถมยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นพวกอุปกรณ์แต่งรถนะครับ มีร้านขายรองเท้า ฝั่งนู้นก็มีพวกของกินแล้วก็เป็น ตลาดเหมือนคลองถมอ่ะคนจะข้ามไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า ขนมอะไรวะเนี่ย โรตีกรอบอ๋อ อันนี้พวกลูกชิ้นทอดไม่ได้มานานมากแล้วคิดถึงว่ะคือข้างหลังจะมีขายพวกอะไหล่รถอะไรพวกนี้เราไปดูตรงแนวแนวขอบอะไหล่รถดูไหมอันนี้ขายอ c เซสซอรี่ต่างๆ ของเล่นกล่องจุ่มเห็นไหม แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะเพียบเลยอ่ะเป็นพวกแนวขายเสื้อผ้านะเต็มไปหมดเลย เป็นตลาดสุดท้ายก่อนออกไปฉะเชิงเทรานะก็คือจะต้องผ่านตลาดมีนบุรี ขายเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะเลย มาเซลนะฮะเนี่ยยี่สิบบาทเห็นป่ะ ตัวยี่สิบบาทข้างหลังนี่จะเป็นแนวขายเกี่ยวกับอ c เซสซอรี่มือถือทั้งหมดเลยแล้วก็พวกมือถือต่างๆเห็นป่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะจุดนี้เขาเรียกว่าคลองถมมาไม่แน่ใจเราสนใจพวกแนววางพื้นนะครับเดี๋ยวต้องขอดูนิดนึงตลาดก็ส่วนใหญ่จะมีของมือหนึ่งนะทุกคน มือสองมือหนึ่งวะเนี่ย อาดิดาส
คุณใส่ได้ไหมหลวม หลวมคุณเนี่ยเราใส่ได้
ไนกี้ครับทุกคนงานแท้ป่ะวะแวน อันนี้งานมือหนึ่งมือสองครับ
เป็นมือสอง
มือสองใช่ไหมเป็นงานแท้ New Balance เราก็ไปดูบริเวณขอบด้านข้างนะทุกคนซึ่งมันมี signature อยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าสมัยก่อนเนี่ยผมมาบริเวณจุดพวกนี้บ่อยเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับเทคนิคอ่ะผมเรียนวิทยาลัยการเทคนิคนะฮะก็จะต้องมาเดินบริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีพวกอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะครับซึ่งเขาจะเรียกว่า เป็นคล้ายๆคลองถมนะ ซ่อมพัดลมพัดลม อะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลยนะ อันนี้รับซ่อมสว่านนะพี่ อ๋อก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลย พวกพวกเชื่อมต่างๆอะไหล่มีขายอะไหล่ด้วยนี่ขายลำโพงติดรถร้านซาว นี่ก็อะไหล่เครื่องตัดหญ้านะครับ ครับลำโพงติดรถ เนี่ย ดอกลำโพงต่างๆเนี่ยขอบด้านข้างก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนสมัยช่วงที่ผมเรียนวิทยาลัยการเทคนิคนะผมก็จะมาซื้ออะไหล่ไฟฟ้าประมาณนี้แหละแถวๆนี้แหละมีขายทุกอย่างเกี่ยวกับพวกอะไหล่ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ขายเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ใช่ไหมพี่
พวกเครื่องมือช่าง
เครื่องมือช่างทั้งหมดเลย
ใช่
แต่ก่อนเรียนวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี <laughs> มาบ่อยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะฮะพี่ขายมานานยัง
ก็ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์นะ
สี่สิบโหหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดประมาณหนึ่งเก้าเก้าหก
<laughs>
เนี่ยฮะมีอะไร ต่าง
ก็ซ่อมด้วยขายด้วย
ๆซ่อมด้วยขายด้วยนะพี่ยังอยู่กันยาวนาน
นะ
<laughs> ผมก็เรียนจบไปนานแล้วล่ะไม่ค่อยได้มาคิดถึงแถวนี้ก็เลยลองมาเดินครับ
<laughs> ตอนนี้จะเงียบหน่อยมันไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน
ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ใช่เมื่อก่อนจะแน่น
เมื่อก่อนแน่นกว่านี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะคลองถมเหรอหรือว่า
ใช่ใช่ฝั่งนี้เขาเรียกคลองถมฝั่งนี้เขาเรียกวรจักรอะอันง่ายๆเลย
ฝั่งนู้นเรียกวรจักรอ๋อ
ฝั่งนู้นจะเป็นพวกเครื่องเสียงประดับยนต์
เครื่องเสียงประดับยนต์
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องมือช่าง
เครื่องมือช่างใช่ไหมแต่ก่อนผมมาฝั่งเครื่องมือช่างบ่อยเออทำเกี่ยวกับอารมณ์อะไหล่อะไรพวกนี้ครับ
ใช่ เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ค่ะก็แยกบางคนก็เลิกไป
เลิกไปใช่ไหมยังจำสมัยก่อนผมก็ผมก็มากินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ยกินประจำก็คิดถึงนะมาเดินกี่ครั้งก็คิดถึงฝั่งนี้เรียกว่าวรจักรแล้วทุกคนเพราะว่ามีขายพวกเกี่ยวกับอะไหล่เครื่องเสียงต่างๆอ่าฝั่งนี้เป็นพวกงานช่างนะฮะเนี่ยฮะ
อ่า
งานช่างทั้งหมดเลยนี่ปั๊มน้ำป่ะใช่ไหมนี่ร้านปั๊มน้ำอันนี้รับซ่อมปั๊มน้ำใช่ไหมพี่ พวกมิซูก็ซ่อมได้
ฮิตาชิซ่อม
ครับผมเดี๋ยวขอนำบัตรสักใบเนี่ยประมาณรุ่นนี้แหละมิซูขอบคุณครับ
แต่อย่าให้นักร้องนะ
ทำไมพี่
เดี๋ยวโทรมากิ้งก้างหมดนักร้อง
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับก็เป็นพวกอะไหล่นะทุกคนอะไหล่ กล้องบันทึกต่างๆมีรถจักรยานตรงนี้ด้วยเนี่ย จักรยานมีแบบนี้ด้วยนะนี่ไง เป็นแบบสี่ล้ออ่ะ เป็นเหมือนรถโกคาร์ทเลยว่ะ เจ๋งเนี่ย อันนี้ก็เหมือนให้เด็กซ้อนท้ายผู้ใหญ่ปั่นอะไรประมาณนี้ เออ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวแบบเครื่องเสียงสเตอริโอแล้วเว้ยมีพวงมาลงพวงมาลัยอะไหล่ขายสปงสเปซเนี่ยพวกประดับยนต์ทั้งหมดเลยผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถปะใช่ไหมอุดรูรั่วมีสเปรย์ให้เลือกหลายแบบนะ <laughs> รถเข้ามาพอดี
เดินได้เดินได้ครับผม
ขอบคุณครับ
เดินดูด้านในก่อนครับผม
ครับผม
สบายสบายครับ บรรยากาศ
โอ้อันนี้เป็นกระจกแบบ แอล ซี ดี นะติดกล้องเนี่ยแล้วมันก็จะมีกระจกมองหลังมองข้างเป็นแนวแต่งรถนะครับทุกคนพวงมาลงพวงมาลัยเพียบเลยวะก็ได้ feel เหมือนไปเดินคลองถมเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนก็มีอุปกรณ์แต่งรถเป็นไฟ แอล อี ดี ช่วยการมองเห็นเวลายามค่ำคืนแล้วก็ป้ายต่างๆนะครับเป็นชุดแต่งโลโก้ Vios สีแดง แสลงใจนะครับ <laughs> นี่อะไรอ๋อกิฟนี่ไง เอาไว้ติดตรงบริเวณกันชนกับตัว body นะมันจะได้ไม่ย้วยจะบอกว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปงานรถยุค เก้าสิบ กันทุกคนอย่าลืมติดตามรับชมเป็นงานเกี่ยวกับรถยนต์โดยเฉพาะสำหรับคนรักรถนะอืม <laughs> ไปเรื่อยเลย <laughs> งานรถก็เอาหุยอะไรเพียบเลย เนี่ยฮะเป็นลูกยางตอนนี้ก็เริ่มเสื่อมแล้วเหมือนกันนะของผมเนี่ย อะไรเยอะอยู่นะ แผ่นป้ายงานแผ่นป้ายนะโอ้โหครบวงจรว่ะทุกคนนะครับ ครบวงจรเลยนี่ก็งานซ่อมพัดลมหม้อน้ำสปริงโชคพี่รับซ่อมอะไรบ้างครับทุกอย่างเป็น เป็นช่างฟิตป่ะพี่ อ๋อเกี่ยวกับพัดลมพวกไดนาโมใช่ไหมฮะแอร์เอออย่างนี้ได้ โอเคขอบคุณครับพวกแนวแอร์ไม่เย็นอะไรพวกนี้ก็มาได้อันนี้เป็นแนวลำโพงรถตู้ซับต่างๆพวกวิทยุ ในรถบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่มีห้องน้ำนะราคาสามบาทนะครับเมื่อกี้ไปเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นตึก ผมก็ไม่ได้มานามานานแล้วนะย่านมีนบุรีนะครับ อันนี้เป็นทางออกด้านข้างก็มีลานจอดรถนะตรงนั้นเป็นอะไรแมคโครโลตัสเหรอโลตัสอ๋ออันนี้ทางทางทะลุโลตัสเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึง หลังตลาดมีนบุรีทะลุโลตัสได้เหรอวะไปลองดูดิ เฮ้ย โลตัสเหรอ โลตัสมีนบุรี โอ้ my god ตรงนี้มีขายไก่ย่างหน่อยนึงอันนี้โลตัสสาขาอะไรขอถามหน่อย อันนี้โลตัสสาขาอะไรครับ ใช่ใช่ใช่สวัสดีครับ เอาติดตามช่องอยู่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกโลตัสอะไรครับ
โลตัสอ่ามินบุรี
โลตัสมีนบุรี
ถนนสุวินทวงศ์ใช่ค่ะ
สุวินทวงศ์อ๋อมันทะลุกับตลาดมีนบุรีตรงนี้
ใช่ค่ะ
เดินมามั่วๆเลย <laughs> ข้างหลังนี่ก็เป็นโลตัสมีนบุรีนั่นเองนะครับทะลุกันได้ตรงนี้นะทุกคนเออนี่มีคนเดินลอดผ่าน เออ บริเวณจุดเมื่อกี้มีตึกร้างนะแต่เป็นตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จนะครับน่าจะไม่มีเรื่องราวความทรงจำอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้เข้านะครับทุกคนเรามาดูบริเวณด้านข้างกันดีกว่านี่เป็นพวกสติกเกอร์นะครับเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ ในรถล้วนๆนะครับทุกคนนะครับเนี่ย ไฟฟ้าแบตเตอรี่ต่างๆมีรีเลย์ ติดไฟนะครับ ครับ ครับผมคือสายเนี้ยเส้นเนี้ยก็คือติดตั้งลำโพงหมดเลยทุกคนนะครับเนี่ยรถก็จะมาจอดหน้าร้านซ่อมจอรถยนต์วิทยุปรีแอมเนี่ยต้องมาหาอะไรกันที่นี่ทุกคนเวลามาเดินตลาดมีนบุรีนะเนี่ยก็มีการซ่อม ต่างๆ ครับ ซ่อมรถเดินสายไฟอะไรพวกนี้ ร้านจักรยานก็เยอะนะเว้ยนี่เป็นมอไซค์อะเนี่ย อันนี้เป็นมอไซค์ไฟฟ้าเหรอครับ ขายไงครับเนี่ย อ๋อสองหมื่น สองหมื่นกว่าบาท รถของเล่นก็มีเพียบ อันนั้นเป็นฮาโลป่ะครับ
ครับผมทางนู้นฮาโล
ฮาโลนะ อ๋อนี่ไงฮาโลทุกคนแต่เป็นฮาโลของเด็ก นะครับ อันนี้ของใหม่ป่ะครับหรือว่าเป็นของสมัยก่อนของใหม่นะ Baby Star เหมือนคุณคุณว่าสมัยก่อนก็มีแบบนี้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับเป็นร้านจักรยานใหญ่มากนะครับมีนบุรีสแควร์นั่งรถเมล์มาสุดสายที่นี่แหละก็เป็นอู่รถเมล์แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันของรถเมล์เป็นที่เติมน้ำมันของรถเมล์โดยเฉพาะ แล้วตรงนี้ก็เรามาอยู่ที่มีนบุรีสแควร์เข้าไปมีนบุรีสแควร์กัน ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับร้านขายของเล่นเพียบมีขายน้ำปั่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นตลาดสดนะครับเนี่ยมีขายพวก ของกิน หมูสะเต๊ะ นี่ฮะ ก็เป็นของกินหมดเลยนะทุกคนเดินมาบริเวณด้านในตลาดสดอ่ะแล้วก็แซมๆแบบว่าขายพวกของข้าวของเครื่องใช้จิปาถะด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็มีโรตีเจอหลายที่มากเลยนะโรตีกรอบ นี่เป็นขนมปี๊บขนมอะไรต่างๆเอามาแพ็คนะครับ แล้วก็ <laughs> ห้างทองยังมี มีร้านขายของเล่นด้วยเกมก็มีนะเออ ห้างทองกลางตลาดนะครับนี่ มีใส่กรอบเลี่ยมพระด้วย ฝั่งนี้เป็นตลาดแบบว่าขายของสดละแล้วก็พวกแนวเครื่องแกงต่างๆวัตถุดิบ ทำอาหาร เนี่ยฮะ มีผัดพริกแกงต่างๆตลาดเดียวมีทุกอย่าง เรียกว่าเป็นตลาดใหญ่แบบว่าขายทุกอย่างจริงๆอ่ะทั้งตั้งแต่ตลาดสดยันพวกอะไหล่รถนะฮะมาตลาดเดียวจบเลยอ่ะร้านตรงบริเวณฝั่งตรงข้ามนี่ก็น่าจะเป็นร้านที่เก่าแก่นะครับอยู่บริเวณตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยหลายร้านก็คือยิงยาวมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ผมมาบ่อยบริเวณจุดเนี้ยผมว่ามีความทรงจำเยอะนะครับผมเจอร้านขายขนมสมัยก่อนน่าจะมีขายพวกของเล่นเยอะนะเป็นขนมลังขนมโหลนึกถึงสมัยก่อนเลยว่ะทุกคนขนมปี๊บอะไรแบบเนี้ยมีห้องว่างให้เช่าห้อยเต็มเลยตัวนี้ พออยู่เจริญนะครับ นี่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  อันนี้เป็นร้านขายส่งขนมเหรอครับอ๋อ มีกล่องสุ่มด้วยทุกคนกล่องสุ่ม
โจ๊กหมูหนึ่งแพ้พริกไทยหนึ่งพริกป่นหนึ่งเท่ากับสอง
เดินชมหน่อยนะฮะนี่ฮะ
สิบบาท
คิดถึงสมัยก่อนเลยทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นแพ็คๆไอ้นี่ไงโอ้โห ยังมีขาย โอ้โห อันนี้เป็นขนมที่เด็กๆนะฮะ มากินบ่อยมากอันนี้เป็นเยลลี่เหรอครับพี่
ใช่ค่ะ อ่าไม่ใช่ค่ะ เป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตแท่ง
โอ้โห ตกใจ
มี
โอ้ย ไงลูกอุ้ยแมวน่ารัก เงี้ยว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  ทำแบบจริงจังนะครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ทองพูนค่ะ
ทองพูนทองพูนไงลูกไงคะ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
อ๋อตัวผู้ทั้งคู่นะครับขายมานานยังฮะ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอสามศูนย์
ครับ ฮะ
ปีแล้ว
สาม
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดปีเหรอ ตั้งแต่ยุคแปดศูนย์เหรอครับ
ไม่รู้ว่าตึกนี้เปิดหน่อยก็ขายมันนั่นแหละ
เจ็ด ก็ตลาดมาก่อนหรือเปล่าครับ
พอพร้อมกัน
พร้อมกันเลยใช่ไหมฮะแต่ก่อนมีพวกขนมแถมของเล่นขายไหมครับสมัยก่อนที่แบบขายกาก้าคำคำอะไรพวกเนี้ย
นานมากเลย
นานมากเลยนะ
อันนี้หมักลูกแก้วค่ะ
สมัยตั้งแต่แบบแถมของเล่นน่ะ
ใช่ใช่
เออ โหร้านชำคิดถึงสมัยก่อนเลย มีลูกตาด้วยดูดิเห็นไหม
อร่อยจ้ะเปี๊ยะเปี๊ยะไส้หวานไส้ถั่ว
ขนมตาเงี้ยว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  น่ารัก เฮ้ยนี่ขนมตุ๊บตับเหรอ ขนมตุ๊บตับเมล็ดทานตะวันครับเคี้ยวเพลินเคี้ยวมัน โอ้โหนี่ร้านเก่าแก่อยู่มาสามสิบกว่าปี ร้านชำก็มีตลอดแนวนะทุกคนเออ นี่ฮะ ผมผมเชื่อแหละว่าน่าจะมีเรื่องราวความทรงจำอยู่เยอะมากนะฮะสำหรับ บริเวณตึกแถวอันนี้ขายส้มโอแล้วก็ฮาร์ดแวร์ไปด้วยกันได้เป็นสวนส้มโอนะฮะสมัยอดีตอันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับขายชุดนักเรียนวะสมัยก่อนเนี่ยพวกชุดต่างๆเฮ้ยร้านแบบแนวนี้เยอะว่ะดูดิเป็นแนวแบบขายโหลขายส่งนะครับร้านเสริมสวย บริเวณนี้ขายหวย ซ้ายมือนี่เหมือนเดินหนองมนเลยทุกคนนะครับเนี่ยฮะ ขายพวกของแห้งชุดนี้ก็เดินไปบริเวณถนนใหญ่ละพวกร้านพวกรับทำบัตรนะเขาจะมีแบบบัตรเสือกบัตรจีบอะไรเงี้ยเพื่อนๆผ่านยุคนั้นมานะก็จะรู้ว่ามันมีบัตรพวกนี้อยู่นะครับตรงเนี้ยทุกคนเป็นตลาดกลางเต็นท์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดินเลาะไปเราจะเข้าไปถ่ายดูบริเวณด้านในว่ามีอะไรอ่ะข้ามไป ข้ามมาแล้วนะครับ ขายเสื้อผงเสื้อผ้านะครับบริเวณนี้ นี่ขายเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยเรายังคงยิงยาวกันเข้าไปนะครับ ตลาดมีนบุรี feel ก็คือเหมือนไปเดินคลองถมปลอกมือถือนี่มีทุกรุ่นเลยมั้งเนี่ยนี่ฮะรับติดฟิล์มด้วย โอ้ร้านเครื่องเสียงมาแนวบ้านหม้อแล้วทุกคนร้านเครื่องเสียงหมดเลย ครับ ลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อโซน่า เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เป็น แนวพวกวิทยุลำโพง บริเวณจุดนี้เยอะมากนะครับเนี่ย สองฝั่งวิทยุลำโพงเพียบเลย ก็เป็นแนวลำโพงบลูทูธนะมาเชล นี่ลำโพงกลางแจ้ง สอง จี Music ด้วยนะครับนี่ ขายพวกกีตงกีตาร์ เพียบเลย ขายพวกเกี่ยวกับ มอเตอร์ไซค์หมวกกันนงหมวกกันน็อกเฮ้ย เราเจออะไรที่แบบน่าสนใจว่ะทุกคนร้านขายหนังสือ มือสอง เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากอะเดินชมหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห พันหน้า อะไรเนี่ย หนังสือแบบเพียบเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยหนังสือเพียบอันนี้เป็นแนว อาร์ ซี ป่ะใช่ไหม เออเป็นแนว อาร์ ซี หมดเลยดูเห็นป่ะ อาร์ ซี Racing นะครับ อันนี้เป็นหนังสือซาวค้าๆกันไปทุกคน มีหนังสือเกมไหมวะ พวกงานแบบ นิตยสารสมัยอดีตนะฮะเนี่ยจะมาเจอ ชีวจิตเนี่ย สามก๊กงานชุด นี่ มหาสนุก อันนี้เล่มละสิบห้า สองห้าห้าหนึ่งนะครับ สามเล่มร้อยเฮ้ยร้านหนังสือเยอะว่ะตลอดแนวเลยดูดิโอ้โหร้านนี้ก็เยอะนะเนี่ยเลือกซื้อหนังสือ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขายหนังสืออันนี้มือสองหมดเลยนะฮะ
อ๋อมีทั้งมือสองมือหนึ่งครับผม
มือสองมือหนึ่งและไอ้พวกนี้ก็คือต้องยกแพ็คไหมฮะต้องยก
ต้องยกแพ็คค่ะต้องขายทั้งทั้งแพ็คค่ะ
ยกแพ็คใช่ไหม ทั้งแพ็คเลยขายแพ็คเท่าไหร่อะพี่
ครับ เอ่อตกเล่มละสามสิบบาท
เล่มละสามสิบนะครับ
จ้ะ
ยกแพ็คก็คือสามสิบคูณไปเลย
ค่ะใช่
แต่ว่าพวกนี้ก็เป็นเป็นเล่มก็มีใช่ไหมครับเนี่ยหนังสือมอเตอร์ไซค์หุยเล่มละห้าบาท
ขาย ใช่ ตามสบายก็มีทั้งหนังสือเก่านะ
มีครบหมด
ถ้าเป็นในหนังสือ
อันนี้คือตั้งแต่ยุคเก้าสิบ แปดสิบเลยไหมครับ
ค่ะแปดศูนย์
แปดสิบ เก้าสิบ
ศูนย์เก้าศูนย์พวกนี้จะเป็นเก้าศูนย์
อันนี้มันมันคือหนังสือหนักละครเหรอครับหรือว่า
อ่าเป็นละคร
เป็นบทละครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
จะเป็นในเกี่ยวกับบทละครจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อบทละครมีอยู่ด้านล่าง
แล้วก็ขายหัวเราะเล่มใหญ่
อ๋อไข่หัวเราะ
ค่ะเล่มใหญ่
นี่ไข่หัวเราะเล่มใหญ่โอ้อันนี้หาดูยากแล้ว
ใช่
หาดูยากแล้ว
ด้านนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว
อืมหนังสือการ์ตูนผีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะท่านก็ ไม่มีแล้ว แล้วก็เป็นแนวการ์ตูน
ครับ
พวกบงกช พวกอะไรนี่ก็เลิกขาย เลิกอันนี้ไปแล้วค่ะ
เลิกขายไปหมดละ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นของมีค่าไปแล้ว
ใช่
<laughs> อย่างพวกนี้ขายกันยังไงครับเนี่ย
อันนี้เล่มละ สามสิบบาท
เล่มละสามสิบส่วนใหญ่จะราคานี้นะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับร้านข้างๆนี่ก็ใช่ของของพี่ด้วยไหมอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คิดถึงนะแบบสมัยก่อน
ไอ้ อันนี้มันจะยุคตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแล้ว
ครับ <laughs> นี่ก็ห่อกันไว้อย่างดีนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเวลาไม่งั้นแล้วถูไปถูมา
อืม
เพราะของ
ขายหัวเราะ เซเว่นซี <laughs> ขายมานานยังครับตรงนี้
สามสิบหก ปีแล้วค่ะ
สามสิบหกปี
ตำนานของมินเลยค่ะ เพราะเป็นร้านแรกของมินเลย
เอาจริงป่ะอันนี้คือร้านแรกของมีน
ใช่ เป็นร้านแรกของมินตั้งแต่มินที่ยังยังไม่เจริญเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่
เป็นร้านแรกเลยค่ะ
เป็นร้านหนังสือขายกันหนังสือการ์ตูนมาตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนตั้งแต่ร้าน ตั้งแต่มินยังไม่นี่เลยค่ะเป็นร้านแรกของมินเลยค่ะ
อืม ตั้งแต่ยังเป็นเพิงอยู่
ใช่ค่ะ เป็น
<laughs>
ขายแค่ สาม วันนะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ พุธพฤหัสศุกร์
อ๋อแต่ก่อนเป็นนัดเหรอฮะ
ค่ะ แล้วก็ถึแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยค่ะ มาประจำนี่แต่ก่อนร้านอย่างนี้ไม่มีค่ะ
ครับ
มีประมาณสัก ห้าหก ร้านเองช่วงนั้น
แต่ก่อนตลาดมีนมีแค่ห้าหกร้านแสดงว่าอันนี้เราร้านแรกมันเริ่มก่อน
ร้านแรกเลยค่ะ
ยังไงก็ต้องรู้จักเจ้าของแน่นอนใช่ไหมฮะ
อ่ารู้จักค่ะ แต่เจ้าของไม่ค่อยเปิดเผย
ไม่ค่อยเปิดเผยนะ
ค่ะ
โอ้โหทุกคนดูหนังสือการ์ตูน
เจ้าของส่วนมากก็จะให้พี่สาว แล้วก็จะให้เด็ก ๆ
พี่สาวกับเด็กๆมาดูแลแต่เจ้าของไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
เจ้าของว่าเขาไม่มาเปิดเผยค่ะเจ้าของนาน
ไม่อืม
ๆ เขาจะมาสักทีหนึ่งนะคะ
สุดยอดครัวคุณต่อย <laughs> มีทุกอย่างจริงๆทุกคนเป็นนิตยสารนะแล้วก็เปิดมาตั้งแต่คือเรียกว่าเป็นร้านแรกที่เปิดมาอยู่คู่กับตลาดมีนบุรีครับคือที่นี่เลยนะครับ
เป็นตำนานของตลาดมีน
ตำนานของตลาดมีนนะก็คือร้านนี้เลย โอ้สุดยอดนะสุดยอดขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับผมโอ้โหทุกคน
ขอให้ปัง ๆ นะลูกนะ
ขอบคุณครับโอ้โหทุกคน ได้ความแล้วครับนี่คือ ร้านแรกนะครับที่มาเปิดในตลาดมีนบุรีคือร้านนี้นะครับเป็นร้านขายหนังสือการ์ตูนแล้วก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะอันนี้พิเศษมากๆเรามาเจอต้นตอแล้วทุกคนนะครับ แล้วก็ยังขายอยู่นะหนังสือการ์ตูนโคตรเจ๋งเป็นอ c เซสซอรี่ก้งแก้วต่างๆนี่ร้านรีโมทคือตอนนั้นผมมาผมมาช่วงเย็นนะก็ร้านเขาจะปิดกันแทบหมดแล้ว รีโมทมีทุกแบบเลยผมเหมือนจะมีรีโมทพังไปอันนึงเป็นของ แอล จี นะแต่ลืมถ่ายตัวอย่างมาด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีก็แล้วกันเข็มขัดเส้นละร้อย นี่ฮะเหมือนจูงมือพาทุกคนมาเดินตลาดนะทุกคนก็ดูว่ามันมีอะไรอยู่บริเวณภายในตลาดนะดูแบบให้ครบๆยิงยาวไปข้างในโอ้โห เนี่ยกระโปรงกระเป๋า ไอ ที มีนบุรีนะครับเนี่ยป้ายเขียนไว้ซึ่งข้างในก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมแล้วก็อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือทั้งหมดเลยมือถือล้วนๆนะครับ iPhone iPhone Oppo Samsung ครบเลย แล้วฝนก็กำลังจะตกแล้วด้วย ก็คลิปเรายิงยาวมานะครับสำหรับการสำรวจตลาดมีนบุรีเนี่ย ตอนนี้ก็ฝนก็จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินออกมาบริเวณจุดที่เป็น checkpoint จุดเดิมที่เราเดินมาตอนช่วงแรกเปิดคลิปนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับการสำรวจตลาดนะครับ มีนบุรี เดินแบบเตร่ๆมากนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาตลาดแห่งนี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่อง JinnyRetroGame นะ วันนี้ผมมาเดินเก็บให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะว่าตลาดมีนบุรีปัจจุบันเป็นยังไง แต่ก่อนที่ผมมาทำคลิปแบบผมมาทำตอนช่วงเย็นตลาดเนี่ยวายหมดแล้วนะฮะเลยไม่เห็นภาพรวมว่าตลาดเป็นยังไง วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงถูกใจกัน วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ